ข่าวประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2563 อนุวัตรยืนยันเบี้ยคนพิการได้แน่นอน ตุลาคมที่เท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบครับผม ไปรับฟังกันเลยครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเบี้ยคนพิการนะครับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยคนผู้พิการนะครับผม ก็ผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไปเจอคลิปวิดีโอของการยืนยันจากปากนักข่าวนะครับ ก็คือคุณอนุวัตรจัดให้ของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอของเขาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การสรุปประเด็นของเขา แล้วก็บทความของเขานะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆสำหรับเบี้ยคนพิการนะครับผมขออภัยครับนะครับผม ก็สำหรับเดือนตุลานะครับ ตุลาคมที่ 9 นะครับผมจะมีการโอนเงินมาให้สำหรับเบี้ยคนพิการนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าวันที่ 9 เนี่ยมันจะชัวร์หรือเปล่า แต่ก็มีการยืนยันมาแล้วเหมือนกันจากคุณอนุวัตรเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้น ผมอยากจะสอบถามความคิดเห็นนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับว่าการจ่ายเงินบำนาญหรือเบี้ยผู้พิการหรือผู้สูงอายุเนี่ยกับการจ่ายล่าช้าครั้งเนี่ยมันช่วยสร้างความลำบากหรืออะไรยังไงให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้างครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เงินบำนาญหรือเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การจ่ายเงินล่าช้าครั้งนี้มันส่งผลกระทบต่อยังไงกับพวกท่านบ้างนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ พิมพ์มาครับทั้งใต้คลิปวิดีโอ Facebook และ YouTube นะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังคลิปวิดีโอยืนยันกันเลยครับผม
เอาหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเบี้ยคนพิการบอกว่าตุลาคมนี้เนี่ยคุณจะเริ่มได้เบี้ยคนพิการ 1,000 บาท อธิบายแบบนี้นะครับว่าถ้าคุณรับเบี้ยคนพิการอยู่แล้ว 800 บาทต่อเดือนถูกไหมครับ แต่คุณไม่มีบัตรคนจนคุณจะได้แค่ 800 นะครับ แต่ถ้าคุณได้รับเบี้ยคนพิการด้วย แล้วก็คุณมีบัตรคนจนด้วย คุณจะได้ 1,000 บาท โดย 200 บาทเนี่ยมาจากประชารัฐที่เขาเติมให้นะครับ ก็จะได้รับ 1,000 1,000 ไปเรื่อยๆนะครับเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับคนพิการ นอกจากนี้เนี่ยคนพิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ก็ที่ไปขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ได้รับเบี้ยเนี่ยก็จะได้ 1,000 บาท แต่ว่าพอคุณอายุครบ 18 ปีปุ๊บจาก 1,000 จะเหลือ 800 นะครับ เพราะว่าจะเข้าไปอยู่หลักเกณฑ์แรก ซึ่งเป็นเบี้ยคนพิการ แต่ว่าหากคุณมีทั้งเบี้ยคนพิการด้วย แล้วก็คนจนด้วยคุณจะได้ 1,000 โอเคนะครับ วันที่ 9 ไปรอดูเช็คกันนะครับ
ครับผมก็ได้ฟังไปแล้วนะครับเป็นการยืนยันนะครับผมจากคุณอนุวัฒน์นะครับหรือคุณอนุวัฒน์จัดให้ของเรานะครับผมขอบคุณคลิปวิดีโอจากคุณอนุวัฒน์ด้วยนะครับกับการยืนยันครั้งนี้นะครับผมก็รอติดตามครับว่าวันที่9ตุลาคมจะได้แน่ชัดหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า เป็นแค่ เป็นการบอกจากทางเขาเรียกว่าไง ของหน่วยงานที่เขา รับผิดชอบด้านนี้นะครับว่า9ตุลาคมนะครับ จะมีเงินเข้านะครับผมแต่ยังไม่มีผลสรุปที่ชัดเจนออกมานะครับก็ต้องรอติดตามแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมมี เกี่ยวกับเรื่องของ การ จ่ายเบี้ยยังชีพแล้วก็เงินบำนาญแห่งชาตินะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวขอไปครับของชมรมพัฒนาชุมชนองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มี เอกสาร ที่พูดถึงเงินบำนาญแห่งชาติแล้วก็เบี้ยนะครับผมทั้งผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้พิการนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันไปรับชมกันเลยครับ แล้วก็ วันที่6ตุลาคมนี้นะครับคุณสุชาตินะครับ เขาได้ออกมาเรียกร้องนะครับสำหรับเบี้ยคนพิการ 1,000 บาทนะครับต้องได้ทุกคนนะครับใครที่ เห็นด้วยกับเขาเนาะก็สามารถไปช่วยเขายื่นหนังสือเรียกร้องต่อนายกหรือลุงตู่ของเราได้นะครับที่สำนักงานปลัด สำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับผม ที่จังหวัดกรุงเทพเนาะหรือทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะครับเขาจะไปเรียกร้องนะครับ คุณสุชาตินี่เขาเป็นประธานสภา คนพิการทุกประเภททุกแห่งของประเทศไทยเนาะแล้วก็เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการสติปัญญาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับใครที่เห็นด้วยกับเขาไปเรียกร้องได้นะครับ วันที่6ตุลาคมเนาะ ก็เกี่ยวกับเรื่อง1ตุลาคมนี้ปรับเบี้ยคนพิการ 1,000 บาทนะครับแต่ยังไม่ได้นะครับทั่วหน้านะครับตกหล่นอีก800 อีก 800,000 คนนะครับช่วยกันไปเรียกร้องด่วนนะครับก็วันที่6ตุลาคม 8:30 น.ใครที่สนใจก็ไปร่วมกับเขาได้นะครับโอเคครับก่อน โอเคครับขออภัยโอ้ยผมพูดผิดติดขัดอะไรเยอะมากเลยเพิ่งไปกินข้าวมาก็ขออภัยด้วยนะครับที่พูดผิดติดขัดนะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับสุดท้ายนี้ ก็เดี๋ยวจากกันด้วยคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับของเงินบำนาญแห่งชาติแล้วก็เบี้ยผู้พิการเนาะ ก็ กราบลาไว้ตรงนี้แล้วกันขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้สุดท้ายนี้ สวัสดีครับไปรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับที่ท่านทำงานเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการ และเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ครับ วันนี้เรามาดูกันว่าประชาชนสอบถามมาครับว่าจะสามารถที่จะ จ่ายเงินได้เมื่อไหร่ นะครับหากท่านดูในเรื่องของการจ่ายเงินก็ต้องย้อนกลับไปดูที่แผน นะครับที่กรมบัญชีกลางกำหนดไว้ก่อน นะครับว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยกำหนดว่าแผนการจ่ายเงินแต่ละเดือน นะครับในปีงบประมาณ 2564 จะจ่ายเมื่อไหร่ นะครับซึ่ง ในเดือน ตุลาคมจะจ่ายวันที่ 9 เดือนพฤศจิกาจ่ายวันที่ 10 ครับ เดือนธันวาคม นะครับ จ่ายวันที่ 9 ดังนั้นวันนี้เราจึงต้องย้อนกลับมาดูระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ วันนี้ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับเมื่อวานนี้ได้มีการจัดสรรงบประมาณไปให้กรมบัญชีกลางแล้วนะครับเพื่อที่จะจ่ายเงินแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเฉพาะในส่วนของเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลครับซึ่งไม่เกี่ยวกับเทศบาลเมืองและเทศบาลนครซึ่งเทศบาลเมืองและเทศบาลนครนั้นจะเป็นผู้จัดสรรงบประมาณให้กรมบัญชีกลางเองนะครับ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เป็นต้นไปดังนั้นครับเมื่อวานนี้ทางชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ โพสต์ข้อความนะครับแจ้งถึงสมาชิกชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะไปตอบชาวบ้านว่าเงินมันจะออกวันที่ 9 ตุลาคมไหมนะครับเนื่องจากว่า วันที่ 1 ตุลาคม 2563 งบประมาณองค์กรปกครองส่วนถิ่นยังไม่ผ่านครับ บางที่ยังไม่ผ่านสภาบางที่ ผู้ว่ายังไม่ได้ลงนาม นะครับ คือง่ายๆเลยคือไม่ได้ประกาศใช้นะครับทัน นะครับ ภายในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับหรือ 9 ตุลาคมนี้นะครับที่จะมีการจ่ายเงินเบี้ยชีพนะครับเนื่องจากปีงบประมาณ 2564 เนี่ยครับเบี้ยชีพ ผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ครับตั้งไว้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 ดังนั้น ในระเบียบวิธีงบประมาณครับเราจึงต้องย้อนกลับไปดูครับระเบียบวิธีงบประมาณ นะครับขององค์กรปกครองส่วนถิ่นนะครับ ในข้อ 7 นะครับพูดไว้บอกว่า ในกรณีที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีออกใช้ไม่ทันปีงบประมาณใหม่ให้ใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ร่วงแล้วไปพางก่อนก็คือใช้งบ 63 ไปพางก่อนแต่ทีนี้จะใช้อะไรได้ต้องมาดู วรรค 2ครับบอกว่าการเบิกจ่ายเงินโดยอาศัยงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ล่วงมาแล้วนั้น ให้นำเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่ได้มีการโอนเพิ่มหรือโอนลดรวมเข้าไปด้วยโดยให้ถือเป็นยอดเงินสูงสุดและพึงถือจ่ายได้ และให้กระทำได้เฉพาะ รายจ่ายในหมวดเงินเดือน ค่าจ้างประจ หมวดค่าจ้างชั่วคราวหมวดค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุ และหมวดค่าสาธารณูปโภคครับพูดไว้แค่นี้ลองมาดูต่อซิว่า ถ้าเกิดแบบนี้ แปลว่าไม่ได้พูดถึงงบกลางซึ่ง ได้ตั้งงบประมาณเบี้ยยังชีพไว้ในงบกลาง ดังนั้นทำอย่างไรครับ ท่านก็ต้องดำเนินการตามระเบียบครับเราต้องย้อนกลับมาดูครับว่า ในระเบียบวิธีงบประมาณกำหนดอะไรไว้ นะครับในระเบียบวิธีงบประมาณบอกว่าให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามระเบียบนี้ และมีอำนาจตีความวินิจฉัยปัญหา ยกเว้นปฏิบัติตามระเบียบนี้กำหนดหลักเกณฑ์และกำหนดวิธีปฏิบัติเพื่อให้ดำเนินการนะครับให้เป็นไปตามระเบียบนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยอาจมอบอำนาจเรื่องใดเรื่องหนึ่งตามวรรคแรกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ นะครับ ดังนั้นวันนี้องค์กรปกครองส่วนถิ่นที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ผ่านท่านจะต้องดำเนินการทำหนังสือเพื่อขอทำการตกลงกับผู้ว่า นะครับเพื่อขอยกเว้นระเบียบครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนถิ่นนะครับกรณีเป็น เทศบาล ตำบล นะครับกรณีเป็นเทศบาลตำบลอบต.ท่านต้องผ่านนายอำเภอ นะครับ อันนี้ก็ต้องทำบอกว่าด้วยเทศบาลตำบลปักแรดได้ดำเนินการจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 ประกาศใช้ไม่ทันปีงบประมาณ ซึ่งระเบียบวิธีงบประมาณข้อ 7 กำหนดไว้ นะครับว่าจ่ายได้เฉพาะเงินเดือนค่าจ้าง ประจำหมวดค่าจ้างชั่วคราวหมวดค่าตอบแทนใช้สอย วัสดุ นะครับและหมวดค่าสาธารณูปโภคนะครับ เราก็ต้องบอกไปครับว่าเทศบาลตำบลปักแรดมีความจำเป็นในการเบิกจ่ายเงินตามโครงการสร้างหลักประกันรายได้ก็คือเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุเงินเบี้ยความพิการและเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์ครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยผู้ป่วยเอดส์ปี 48 ระเบียบเบี้ยชีพผู้สูงอายุปี 52 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 นะครับระเบียบเบี้ยความพิการปี 53 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนถิ่นจ่ายเงินเป็นรายเดือนภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนแต่ปรากฏว่าการนำงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ล่วงมาแล้วไปพังก่อน นะครับคือปีงบประมาณ 2563 นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการเบิกจ่ายเงินตามโครงการสร้างหลักประกันรายได้โครงการสนับสนุนนะครับเบี้ยชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการและเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์นะครับได้ตั้งงบประมาณอยู่ในงบกลางเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 63 จึงไม่อาจนำระเบียบกระทรวงมหาดไทยข้อ 7 มาดำเนินการใช้ได้ดังนั้นเพื่อเป็นการ นะครับปฏิบัติราชการเป็นอย่างไปอย่างถูกต้องและสามารถดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพได้ทันภายในวันที่ 9 นี้ นะครับจึงขอทำการตกลงเพื่อยกเว้น ตามระเบียบข้อ 7 เพื่อสามารถนำเบิกเงินงบกลางได้ดังนั้น เราต้องขอทำการยกเว้นข้อ 7 เพื่อให้จ่ายเงินได้ในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ต้องไปบอกท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่ามีความจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเบี้ยยังชีพดังนั้นเราจึงต้องมาดูท่าทีของกรมบัญชีกลางว่างบประมาณขององค์กรปกครองส่วนถิ่นที่เป็นอบต.และเทศบาลตำบลเนี่ยไม่ผ่านจะทำอย่างไร จะโอนมาไหมถ้าโอนถือว่ากรมบัญชีกลางโอนเงินมาผิดระเบียบกระทรวงมหาดไทยแน่นอนครับ ดังนั้นจึงไม่สามารถโอนได้ท่านจะต้องไม่โอนให้กับอบท.นี้คำถามก็คือว่าแล้วอบท.นี้จะต้องทำอย่างไร วิธีการคือทำหนังสือแฟกไปที่กรมบัญชีกลางแฟกไปที่กรมส่งเสริมเลยครับว่า ให้ชะลอการเบิกเงินของเราก่อน นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทำการตกลงกับผู้ว่าได้ทัน นะครับดังนั้นกรมบัญชีกลางจึงไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ดังนั้นประชาชนที่อยู่อบต.และเทศบาลตำบลแห่งที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ผ่านจึงไม่สามารถที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพได้ทันภายในวันที่ 9 ตุลาคม 2563 คือปีงบประมาณ 64 นี้แน่นอนครับ แต่วิธีการแก้ไขปัญหามีไหมมีครับก็ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยยกเว้น นะครับยกเว้นมาเลยทั้งประเทศครับ ให้อบท.ที่ไม่ผ่านจะสามารถที่จะเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 64 นี้ได้โดยใช้ 63 ไปพางก่อนได้ถ้าเกิดออกมางี้จบครับแต่ถ้าไม่ออกมาการโอนเงินวันที่ 9 ตุลาคมนี้ทั้งการโอนเข้าบัญชีและการจ่ายเงินสดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำไม่ได้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะกรมบัญชีกลางมีหน้าที่เบิกจ่ายเงินแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้น ก็หมายถึงว่ากรมบัญชีกลางก็เอาเงินท้องถิ่นไปจ่ายแน่ดังนั้นงบประมาณไม่ผ่านอยู่ดีๆจะเอาเงินอบท.ไปจ่ายเป็นไปไม่ได้ครับแต่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับการยกเว้นนะครับจากสำนักงบประมาณว่าให้เอาเงิน งบประมาณประเทศไม่ผ่านก็เอางบประมาณปีเก่าไปใช้ก่อนและได้มีการจัดสรรงบประมาณให้และ เขาก็จัดสรรมาให้กรมบัญชีกลางแล้วอันนั้นเป็นเรื่องของกรมส่งเสริมครับไม่เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณของเราที่ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย นะครับว่าด้วยวิธีงบประมาณ นะครับปี 41 แก้ไขเพิ่มเติมต่างหากนะครับดังนั้นทุกคนต้องระมัดระวังในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพคราวนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ